ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon Nest Rebirth of Legend เกมนี้เป็นเกมมือถือจาก Dragon Nest ภาคใหม่ล่าสุดที่เขาขายเรื่องของความคลาสสิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบังคับการกด skill การ combo และก็กราฟิกอย่างที่เห็นเลยครับว่ามีความละม้ายคล้ายกับเวอร์ชั่นต้นฉบับเป็นอย่างมาก ส่วนใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้ารอได้เลยนะครับผมทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากผมมาได้สิทธิ์เข้ามาทดสอบเซิร์ฟ test นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วก็พาให้ท่านผู้ชมไปดูเลยว่าเกมเนี้ยมันประมาณไหนครับ สำหรับอาชีพในตอนเปิดเซิร์ฟก็จะมี สี่ อาชีพคลาสสิกเลยครับ อาชีพแรกก็คือนักบวชนั่นเองครับ เป็นอาชีพที่มีพลังป้องกันสูงและใช้เวทมนต์รักษาเพื่อนร่วมทีมได้ อาชีพต่อมานักรบครับ เป็นอาชีพที่มีพลังโจมตีระยะใกล้ค่อนข้างสูง รวมไปถึงพลังป้องกันก็สูงเช่นเดียวกันครับ อาชีพต่อมานักเวทครับ เป็นอาชีพที่โจมตีจากระยะไกลด้วยเวทมนต์อาณาเขตเป็นวงกว้างและอาชีพสุดท้ายคือนักธนูเป็นอาชีพโจมตีระยะไกลที่เหมาะสำหรับมือใหม่เอามากๆครับ เมื่อท่านผู้ชมเลเวล สิบสอง สามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ เลือกได้หนึ่งในสองสายนะครับ ยกตัวอย่างนักเวทจะมีปรมาจารย์ธาตุที่เน้นการใช้ธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟเป็นหลักครับ และอาชีพมาโดชิที่เน้นใช้ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่นนักเวทให้ดูกันละกันนะครับ เนื่องจากเป็นอาชีพที่ผมชอบที่สุดเลยครับผม เอาละแล้ววิธีเล่นเล่นยังไงใช่ไหมง่ายมากครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้เลยครับเขาจะมีคำสั่ง auto quest อยู่แตะได้เลยครับ เดี๋ยวตัวละครเราจะเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เลยครับ และเมื่อถึง quest ที่ต้องต่อสู้ครับเขาจะเปิด dungeon ขึ้นมาครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้ว่า quest อยู่ไหนให้สังเกตเครื่องหมายตกใจเอาไว้นะครับ อันนั้นก็คือ quest ในปัจจุบันของเราเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการต่อสู้ให้ดูสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมด่านนี้ผมจำได้เลยครับ อันนี้เราต้องคุยกับแท่นก่อน แต่ว่าพอคุยเสร็จปั๊บเขาจะให้เราเดินทางไปอีกที่หนึ่งทันทีครับผมตามเขาไปได้เลย ถ้าเกิดอยากเดินไวๆเก็บอาวุธได้นะ อยู่ด้านซ้ายของช่องแชทนะครับ เป็นการเก็บอาวุธแล้วเราก็จะเดินไวขึ้นในระดับหนึ่งเลยครับผมโอ้เจอศัตรูก็ต้องเริ่มกระบวนการการต่อสู้กันนะผม ยิงเวทใส่จากระยะไกลโอ้โหสะใจจริงๆครับ ส่วนของเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีแมวนะครับ ก็จะต้องเก็บเองนะครับ ยกเว้นเงินอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเงินเนี่ยเราเดินปาดได้เลยครับผมโอเค เปิดสวิตช์โอ้มีศัตรูมาอ่าจังหวะก่อน นี่เป็นไงท่าหมู่ครับผม อย่างรุนแรงครับ ชอบนักเวทตรงนี้นะครับ อาณาเขตเป็นวงกว้าง วิ่งไกลแล้วใช่ไหมเก็บอาวุธแล้วก็วิ่งกันต่อ อันนี้ก็มากดสวิตช์ได้เนาะอันนี้กดไปยังยังนะ เปิดก่อน อันนี้ล่ะ โอเค อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อศัตรูอยู่ไกลๆแบบนี้ขอยิงจากระยะไกลเลยละกัน โอ้ไม่โดนไม่โดนมันเดินหลบมันจุกมันจุก <laughs> ไม่เป็นไรพวกกีกี้ผมโจมตีธรรมดาแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็เดินมาเปิดสวิตช์ตรงนี้เนาะ พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ให้ไปครับเขาจะให้ไปอีกที่หนึ่งครับผม อ่ะก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นะครับโดนดักซุ่มแน่นอนตรงนี้ เปิดสวิตช์ นี่ไงมาอีกแล้วครับผมถอยก่อนถอยก่อนชืบพี่มี skill teleport ยิงเลเซอร์จากระยะไกลนี่แน่อย่างโหดครับผม เฮ้อุ๊ยอาหารถ้าอาหารนี้ต้องเก็บเองนะถ้าเก็บก็ดีครับมันจะเพิ่ม buff ให้เราค่อนข้างดีเลยก็มีหลากหลายครับเพิ่มโจมตีเพิ่มวิ่งเร็วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ถ้าเกิดว่างอย่าลืมแวะเก็บเลยนะ อันนี้ประตูเปิดอย่างยังนะต้องเปิดอันนี้ก่อนเออ อีกอันนึง โอเคประตูเปิดแล้วจ้า โอ้ห้องนี้ผมจำได้เลยเดี๋ยวเราจะต้องทำลายผลึกทั้งสามอันสินะ อ่ามันมีตัวมาขวางไว้ไม่เป็นไรครับนี่เนี่ย skill อาณาเขตวงกว้างอุ้ยมิโนทอร์มาแล้วไงล่ะพี่ยิงเลเซอร์แสกหน้าไปเลยครับผม โอ้มาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว ลูกบอลธาตุมืดนี่แน่สามดอกไปครับล่วง ทำลายต่อครับผม เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว อืมลูกบอลธาตุมืดเรียบร้อยแล้วก็เดินไปเปิดสวิตช์เนาะ มีศัตรูมาปะเนี่ยถ้าไม่มีจะได้เก็บอาวุธไงเออจะได้วิ่งเร็วๆ มีของไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ ลังนี้เราก็ทำลายได้นะครับแต่ว่าเราไปเพ่งเล็งหีบสมบัติดีกว่าถ้าเกิดเจอหีบสมบัตินะครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดินมาเปิดสวิตช์อีกฝั่งหนึ่งก่อน โอเคฝั่งนี้มีไหมไม่มีเนาะ เออสวิตช์อีกอันหนึ่งครับ น่าจะใกล้ถึงห้องบอสเต็มที่แล้วครับผม เปิด โอเคนี่ไงเจอแล้วครับวาร์ปแดงอันนี้แสดงว่าถึงบอสแล้วสินะห้องนี้ ใช่เลยครับมี cutscene แบบนี้บอสแน่นอนมิโนทอร์ออนโนครับผม เปิดก่อนเลยครับจากระยะไกลนี่แน่ โอ้ยเขาไถ่เขาไถ่ผมหลบได้ skill ไว้ครับ combo ต่อเนื่องหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับผมจบไวเพราะว่าผมเก่งกว่าศัตรูเยอะเลยครับ <laughs> พอชนะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเลือกหีบด้วยนะด้านขวาบนเห็นไหมที่เป็นดำๆแตะได้เลยอันนึงนะครับผมแล้วเขาก็จะสรุปออกมาว่าเราได้อะไรจังหวะนี้ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องรอให้ได้รับ item ก่อนหลังจากนั้นก็ดูนิดนึงครับว่าในแผนที่นี้เนี่ยมีหีบสมบัติหรือว่ามี เอ็น พี ซี อยู่บ้างไหมนะครับเราจะต้องพูดคุยกับเขาก่อนนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมออกไปก่อนเนี่ยอาจจะไม่ผ่าน quest นะต้องเข้ามาใหม่อะไรแบบนั้นเลย ส่วนการออกจาก quest ก็ดูด้านขวาบนได้ครับมันมีปุ่มออกอยู่เห็นไหมนั่นแหละก็กดปุ่มออกออกไปได้เลยครับ ส่วนแมวที่ช่วยเก็บของนะครับได้มาจากการเติมเงินครั้งแรกนะครับและไม่ได้ได้แค่แมวนะได้รับอาวุธบวกเจ็ดด้วยนะครับที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับผมเลยยิงโคตรแรงเลยนะครับแล้วก็มี costume แจกด้วยนะครับแต่ว่าเขาจะทยอยแจกทีละวันนะแจกสูงสุดสามวันเก้ารายการ ส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆเนาะเวลาท่านผู้ชมจะไปทำภารกิจทำ quest อะไรต่างๆเนี่ยจะมีการเข้า warp ใช่ไหมครับเขาจะถามตั้งแต่ตรงนี้เลยว่าไปคนเดียวหรือว่าสมัครไปเป็นทีมนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็สร้างทีมสร้างกลุ่มแล้วก็ไปลุยด้วยกันได้เลยง่ายๆส่วนเพื่อนของเราเนี่ยจะแอบอยู่ที่เมนูด้านขวานะครับผมกดมาแล้วก็จะเจอคำสั่งโซเชียลเห็นไหมครับที่เป็นรูปคนสองคนนั่นแหละคำสั่งโซเชียลนี่แหละครับเอาไว้ใช้ในการเพิ่มเพื่อนนั่นเองครับ ส่วนระบบกิลของเกมนี้ก็มีนะอยู่บรรทัดถัดไปเลยครับผม เมื่อเข้ามาแล้วให้ดูด้านซ้ายนะครับ มันจะมีคำสั่งเช็คอินอยู่นะครับ ก็สามารถเช็คอินได้ฟรี หรือว่าใช้เงินในเกม หรือว่าใช้เงินที่เราเติมก็ได้นะครับผม และเราก็จะได้รับพวกแต้มกิลอะไรมานะครับ และไปดูด้านซ้ายต่อจะมีคำสั่ง buff buff เนี่ยจะมี สอง แท็บ แท็บแรกนี่คือหัวหน้ากิลเขาจะอัปเกรดให้เรานะครับ มันจะเพิ่ม status ให้กับพวกเราได้เลยแบบถาวร แล้วก็อีกอันนึงเลยคือเทคโนโลยีส่วนบุคคล อันนี้คือการอัปเกรด status ที่ติดตัวกับเราเพียงคนเดียวนะครับ ไม่ได้รวมกับคนอื่นๆในกิล ส่วนการจะออกจากกิลก็มาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ดูว่าชื่อของเราอยู่ตรงไหน มันจะมีปุ่มออกอยู่ด้านขวาเลยเห็นไหมครับ นั่นแหละ เราแตะขึ้นมาแล้วก็กดตกลงได้เลยครับ ส่วนเรื่องของการดีลของหรือเดลของเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าเกมนี้จะมีการค้าหรือว่าตลาดกลางอยู่ สำหรับการซื้อขายเนี่ยจะใช้เพชรนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้เติมเงินก็ต้องหาของมาขายแล้วก็ต้องขายให้ออกก่อนนะครับ ส่วนคนที่รีบก็สามารถเติมเงินได้เลยเนาะ เราจะได้เอาเงินเนี่ยแหละครับมาซื้อขายของได้ในตลาดแลกเปลี่ยน ทีนี้เนี่ยเราไปดูกิจกรรมรายวันกันบ้างดีกว่านะครับผมให้ท่านผู้ชมเปิดเมนูย่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูด้านบนครับจะมีคำสั่ง gameplay อยู่ เดี๋ยวเราเรียงทีละอันเลยกันแล้วกันนะครับ อันแรก Nightmare ผู้ริษยา ในนี้จะเป็นการไต่หอคอยนั่นเองครับ มีสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั้นเลยนะครับ อันนี้ถ้าว่างอย่าลืมมาไต่ด้วย เพราะว่าได้รับของรางวัลเป็นจำนวนมาก และมันมีเวลา reset ด้วยนะครับ ดูด้านขวาเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องรีบเคลียร์ก่อนที่เวลาจะหมด ส่วนต่อมา Boss Rush ในกิจกรรมนี้จะมีบอสออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็พยายามจัดการให้ได้ครบทุกตัวนะครับ จะได้รับรางวัลสูงที่สุด กิจกรรมต่อมา Nightmare เกลียดใน dungeon เนี่ยจะเป็นแนว Survival ครับ จะมีศัตรูออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับ ก็พยายามสู้ไปให้ได้นานที่สุดนะครับ และ dungeon เนี่ยเป็น co-op ด้วย ก็คือสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ อย่างผมลงคนเดียวเนี่ยมาได้แค่ สี่ wave เท่านั้นเองนะครับ และก่อนจะออกไปอย่าลืมมารับรางวัลที่กลาง map ด้วยนะครับผม ส่วนต่อมาเป็น arena นะครับ ซึ่ง arena ของเกมเนี่ยมีทั้งบันไดล้ำค่าแล้วก็บันไดเฉยๆ บันไดล้ำค่าเนี่ยจะเป็นลักษณะของการต่อสู้แบบ fair fight ครับ ก็คือทุกคนเนี่ยจะมี skill แล้วก็ item เท่าเทียมกันหมดครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับไหวพริบแล้วล่ะครับว่าใครจะสามารถเอาชนะไปได้ ส่วนบันไดเฉยๆ อันนี้ก็คือใช้ของของเราแล้วก็ skill ที่เรามีนั่นแหละครับ และยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายยังมี dungeon แล้วก็ถ้ำอีกด้วยนะครับผมพยายามเคลียร์พวกที่มันมีโควต้าก่อนอย่างเช่นถ้ำอย่างเงี้ยวันหนึ่งลงได้ครั้งหนึ่งก็เคลียร์พวกนี้ก่อนนะครับส่วน dungeon พวกนี้เนี่ยไม่มีโควต้านะครับก็สามารถลงได้เรื่อยๆตราบใดที่พลังงานยังไม่หมดสำหรับพลังงานดูด้านซ้ายบนได้เลยครับเขามีเขียนบอกอยู่ที่ด้านใต้รูปของตัวละครเรานั่นแหละพอเราเข้าร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าคำสั่ง Active ที่อยู่ข้างๆ Gameplay ในนี้จะเป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับอย่าลืมมารับของรางวัลฟรีด้วยนะ พูดถึงของรางวัลฟรีอ่ะท่านผู้ชมดูด้านขวาบนมันจะมีคำสั่งโบนัสอยู่ มันก็คือของฟรีที่ได้จากกิจกรรมนั่นเองครับ login สามวันจะได้มังกรมาขี่นะครับแล้วก็ login เจ็ดวันเนี่ยเราจะได้ costume ตามที่เห็นด้านขวามือนี่แหละครับสวยๆครับผมแต่ปีกไม่เกี่ยวนะปีกอันนี้ของผมเอง ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของสกิลกันบ้างดีกว่านะครับผมให้ท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมาครับแล้วก็จะอยู่ด้านขวามือเลยก็คือคำสั่งสกิลสำหรับสกิลเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะอัพอะไรเนี่ยลองใช้ดูก่อนครับเพราะว่ามันจะต้องใช้แต้มสกิลด้วยนะครับไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้รัวๆนะครับผมและถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะรีเซ็ตก็รีเซ็ตได้นะดูด้านล่างจะมีคำสั่งรีเซ็ตแต้มสกิลอยู่นะครับซึ่งถ้าเลเวลยังไม่ถึง สี่สิบอะเราสามารถที่จะรีเซ็ตได้เลยแบบฟรีๆส่วนการตั้งค่าสกิลให้ดูด้านซ้ายครับมันจะมีเมนูรออยู่แล้วนะครับผมและเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาท่าไหนใส่ครับเวลาจะใส่ก็แค่แตะนะครับแล้วก็ไปแตะที่ช่องที่อยู่ด้านขวาได้เลยครับซึ่งผมจะบอกว่ามันใส่ได้สิบช่องนะไม่ใช่ห้าช่องนะให้ท่านผู้ชมดูตรงรูปดาบที่มีเลขหนึ่งเห็นไหมกดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นอีกหน้าหนึ่งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยเราสามารถใส่ Active Skill ได้ทั้งหมดสิบ skill ด้วยกันครับและเห็นรูว่างๆด้านบนไหมพวกนี้ก็คือสกิล buff ต่างๆนั่นเองนะครับผมใส่ได้ถึงห้าสกิลเลยนะทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการอัปเกรดตัวละครบ้างดีกว่าครับผมเปิดเมนูขึ้นมาครับเอาที่ตัวละครก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวละครของเราเนี่ยคือมันจะมีกระเป๋ารวมอยู่ด้วยนะครับเวลาได้ของใหม่มาเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเลยนะว่าอันไหนมันดีกว่ากันครับอย่างเช่นรองเท้าอะครับเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนคำว่าอัพอยู่แสดงว่ามันดีกว่าแล้วก็แตะแล้วก็กดสวมใส่ได้เลยนะครับผมแค่นี้แหละเสร็จแล้วครับเรื่องของการสวมใส่ทีนี้ปัญหาต่อมาคือกระเป๋าเต็มทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะอย่างแรกเลยคือการย่อยครับเดี๋ยวผมพาไปครับผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่เมืองนี้นะครับให้มาบริเวณด้านล่างของเมืองบริเวณใกล้ๆทั่งตีเหล็กเดินทางมาถึงแล้วเราจะเจอ blacksmith อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าใกล้ๆ blacksmith ครับจะมีเครื่องอันนี้ครับเครื่องแยกไอเทมกดแชทได้เลยครับแล้วก็กดแยกไอเทมนะครับผมและเราสามารถติ๊กเลือกได้ด้านล่างเลยครับว่าเราจะแยกไอเทมที่มีสีระดับไหนทิ้งไปเลยทันทีนะครับ ส่วนการตีบวกนะครับท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมาแล้วดูด้านขวาก็ได้มันจะมีคำสั่งเสริมพลังอยู่ครับหรือเราจะคุยกับ blacksmith คนนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเขาจะมีคำสั่งร้านตีเหล็กแล้วก็เสริมเกราะอยู่ วิธีการตีบวกก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมเลือกไอเทมที่ต้องการได้เลยแล้วก็ใช้หินนะครับแล้วก็แนะนำติ๊กข้ามขั้นตีบวกครับไม่งั้นมันจะมีแอนิเมชันค่อนข้างนานนะครับผมก็เสริมพลังไปได้เลยครับผมแค่นี้แหละง่ายๆตราบใดที่เรามีหินและการตีบวกมีอัตราความสำเร็จอยู่ด้วยนะครับเขาเขียนบอกอยู่เห็นไหมเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปลอดภัยเราใส่ยาป้องกันเข้าไปได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันแหกอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่เสียหายหรือว่าตีบวกไม่ลดส่วนที่อยู่ด้านซ้ายอีกอันนึงคือการสืบทอดนะครับอันนี้ง่ายๆเลยคือสมมติผมได้รองเท้ามาใหม่ผมมีอันเดิมที่ตีบวกสามไว้แล้วเนี่ยจะโอนไปได้ยังไงใช่ไหมอ่ะอย่างแรกเลยคือเราต้องเลือกรองเท้าอันใหม่ก่อนและเราก็ตามด้วยรองเท้าที่เราเคยตีบวกไปแล้วครับแล้วก็ใช้ไอเทมเล็กน้อยด้านล่างเพียงเท่านี้ครับก็จะโอนค่าตีบวกไปให้กับอุปกรณ์ใหม่ได้แล้ว สมมุติว่าอุปกรณ์ของท่านผู้ชมพังนะครับท่านผู้ชมก็สามารถคุยกับ blacksmith ได้ครับคราวนี้ให้เราเลือกข้อสองครับซื้อขายซ่อมไอเทมแล้วก็ดูด้านล่างครับจะมีคำสั่งซ่อมเห็นไหมครับกดซ่อมทั้งหมดเลยก็ได้ครับผมเขาก็จะบอกเลยว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่แค่นี้แหละครับส่วนการตีบวกอีกรูปแบบหนึ่งคือรอยตราในเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับช่องแรกเนี่ยคือเราใช้เงินในการอัปเกรดได้เลยแล้วเราก็จะได้รับ status bonus ทันทีครับส่วนอันที่สองนะครับอันนี้คือเราจะต้องมีหินม่วงๆแบบนี้ก่อนครับอ้าวแล้วหามาได้ยังไงใช่ไหมท่านผู้ชมจำตอนย่อยไอเทมได้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับเราจะได้รับหินสีม่วงๆมาด้วย ส่วนอีกช่องหนึ่งท่านผู้ชมต้องไปเปิดกระชับปองไข่มังกรมาก่อนครับเราจะได้รับวัตถุดิบในการอัปเกรด ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับจะมีการทำตราประจำนะครับเวลาท่านผู้ชมไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆมาเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจ้านี่มาด้วยนะครับมันเหมือนเป็นเหรียญตาอะไรบางอย่างนี่แหละแต่มันยังใช้ไม่ได้ไงต้องเอามาผลิตที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่ามันบวก status อะไรให้กับเราครับพอเราได้มาแล้วก็ให้เข้าเมนูที่สามด้านซ้ายนะครับที่เนี่ยเราจะฝังรอยตราได้นะครับแต่ต้องระวังนะครับบางอันเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็ต้องเลือกอันที่มันดีที่สุดนะครับผม ส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็มีนะครับให้เราแตะที่คำสั่งกิจกรรมช่วงที่ผม test อยู่เนี่ยก็จะมีสัตว์พาหนะแล้วก็ไข่ dragon นะครับอันนี้คือจะมีโอกาสได้ costume ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสัตว์พาหนะกันก่อนดีกว่าครับผมเปิดได้สามสิบใบจัดมาเลยครับผม ได้มังกร คือจริงๆมังกรเนี่ยเขาแจกฟรีนะ login แค่สามวันก็ได้แล้วแต่อันนั้นมันอยู่เจ็ดวันไงส่วนตัวที่ผมได้นี่คือถาวรเลยครับโหโชคดีสุดๆอ่ะเปิดต่ออีกสิบครั้งดูสิ เฮ้ยอะไรอ่ะจิ้งจอกเก้าหางสีเหลืองหรูหราโอ้ยโชคดีจริงๆอ่ะเปิดอีกรอบนึงสิมา เฮ้ยอะไรอ่ะสีม่วงๆจิ้งจอกเก้าหางเพลิงครับผมโอ้โหเปิดทุกรอบได้ทุกรอบเลยแล้วก็นี่ด้วยเอาปากก้าเหวินเหวิน แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเปลี่ยนสัตว์ขี่แล้วก็เปิดเมนูสัตว์ขี่ขึ้นมาได้เลยนะครับและนี่คือตัวที่ผมได้มามีเพียบเลยนะฮะเมื่อกี้ได้มังกรมาด้วยใช่ป่ะเออแล้วเมื่อกี้ได้อะไรมาด้วยนะจิ้งจอกเก้าหางเพลิงใช่ไหมโอ้โหโคตรดูดีเลยครับและพวกนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวซ้ำมันสามารถ อีโว ได้ด้วยเห็นไหม status ก็เพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากเลยครับ แล้วก็มีตีบวกอุปกรณ์สัตว์ขี่เออผมจะบอกว่าบางทีที่เราเปิดกระชับปองมาเนี่ยเราอาจจะได้อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกสัตว์ขี่มานะครับแล้วก็ item ที่เราได้มาที่เป็นหินพวกเนี้ยก็สามารถเอามาอัปเกรดได้นั่นเองครับ ส่วน costume ที่ท่านผู้ชมได้มาก็ให้เข้าเมนูเสื้อผ้าที่อยู่ด้านขวาทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะใส่อะไรให้กับตัวละครนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับบางอันมันอาจจะใส่กับตัวละครที่เป็นอาชีพนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นอย่างเช่นผมได้เจ้านี่มาครับมันเป็นของนักบวชเห็นไหมผมก็เลยไม่สามารถใส่ได้ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีของซ้ำกันเยอะๆนะครับสามารถใช้คำสั่งการรวมได้นะกดเสร็จปั๊บเขาจะเดินมาหา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องให้ครับก็เลือกอันแรกสุดได้เลยนะครับนี่ไงมีสามอันเอามาผสมกันได้เลยครับลองดูซิว่าจะกลายเป็นอะไรเอ่ยดูกัน คราวนี้ผมลองเข้ามาเช็คดูในตู้เสื้อผ้าปรากฏว่าที่เราเพิ่งหลอมมาเมื่อกี้ status มันสูงกว่านะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะตีบวก costume ได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้มันยังมีคำสั่งอัลบั้มอยู่ด้วยครับที่เป็นรูปหนังสือในนี้จะเป็นเหมือนสารานุกรมนะครับมีทั้ง skin ชุดมีปีกมีหางแล้วก็มีตรานะครับแล้วก็สัตว์พาหนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมได้สัตว์พวกนี้มาครั้งแรกอ่ะมันจะมีคำสั่งเปิดใช้ภาพประกอบอยู่ด้านขวาล่างเห็นป่ะนั่นแหละครับมันจะทำให้เราได้รับ status โบนัสตามที่เกมระบุไว้ด้านขวาด้วย ส่วนฉายาของเกมนี้ก็มีนะครับผมให้ท่านผู้ชมลองไปดูที่ผลงานด้านขวาล่างที่เป็นรูปถ้วยนั่นแหละนะครับอันเนี้ยเวลาที่ท่านผู้ชมทำภารกิจอะไรผ่านอ่ะมันจะมีจุดแดงๆแจ้งเตือนอยู่นะครับเราเข้ามาแล้วก็กดรับของรางวัลได้ครับหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีฉายาอยู่ด้วยนะครับนี่ไงผมได้ฉายาแล้วเห็นไหมครับกดใช้งานได้เลยนะครับผมถ้าเกิดอยากจะให้โชว์ที่ชื่อเนี่ยเปิดเมนูตัวละครกลับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วดูด้านล่างเนี่ยจะมีคำสั่งฉายาอยู่นะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับและมันได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะเอาละก่อนจากลากันไปนะครับเราไปดูตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับก็เข้าที่เมนูฟันเฟืองด้านขวาล่างได้เลยสิ่งแรกที่จะเจอก็คือการตั้งค่าพื้นฐานนั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนภาษาไทยก็อย่างที่เห็นครับว่าเปลี่ยนได้เลยที่นี่นะครับผมส่วนเสียงพากย์ยังไม่มีนะมีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้นนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็มาที่ตั้งค่าภาพนะครับอันนี้คือผมเปิดสูงที่สุดแล้วนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเกมเนี้ยเขาเน้นความคลาสสิกนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือของใช้นะครับเราสามารถตั้งค่าพวกยาต่างๆไว้ที่ shortcut แบบนี้ได้เมื่อเราตั้งค่าแล้วครับท่านผู้ชมดูด้านขวาจะเห็นว่ามันมีขวดยาอยู่ใช่ไหมเราสามารถแตะและเราก็สไลด์ได้เลยตามทิศทางที่ท่านผู้ชมได้ตั้งค่าขวดยาเอาไว้งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าเกิดเกมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ